กองบิน 56 ค่ะ ซึ่งได้มีการสนองนโยบายของกองทัพและช่วยเหลือเกษตรกรชาวนานะคะ ส่งรถบรรทุกไปรับซื้อข้าวสารมาจากจังหวัดสุรินทร์จำนวน 10 ตันเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้เวลา 11 นาฬิกานาวาอากาศเอกพฤกษ์ตึกสุอินทร์ผู้บังคับการกองบิน 56 เป็นประธานปล่อยรถบรรทุก เพื่อเดินทางไปรับข้าวหอมมะลิจากกลุ่มเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวในพื้นที่ภาคอีสานนะคะ โดยผู้บังคับการกองบิน 56 เปิดเผยว่าพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่าง ผู้บัญชาการทหารอากาศ สั่งการให้กองทัพอากาศพร้อมให้ความช่วยเหลือเกษตรกรชาวนา ตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.และกองบัญชาการกองทัพไทย เพื่อแก้ปัญหาราคาข้าวตกต่ำโดยจะจัดซื้อข้าวสารจากกลุ่มสหกรณ์การเกษตร หรือชาวนาโดยตรงมาไว้ใช้ในหน่วยทหาร และจำหน่ายให้กำลังพลด้วยค่ะ ซึ่งทางกองบิน 56 มีข้าราชการและกำลังพลที่เป็นลูกหลานชาวนา และมาจากภาคอีสานจำนวนไม่น้อยค่ะ ดังนั้นจึงเป็นการสนองนโยบายกองทัพและเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาด้วยนะคะ จึงได้มีการติดต่อกับชาวนาโดยตรง เพื่อขอรับซื้อข้าวหอมมะลิจำนวน 10 ตันค่ะ เมื่อถึงกำหนดเวลานัดหมายจึงได้ให้รถบรรทุกของทางกองทัพอากาศนะคะ เดินทางไปปฏิบัติภารกิจแล้วก็ไปรับข้าวสารจำนวนดังกล่าวด้วย กลับมายังกองบิน 56 ต่อจากนั้นค่ะจะได้มีการเปิดจำหน่ายให้กับข้าราชการกำลังพลที่อาศัยอยู่ภายในกองบิน 56 และประชาชนที่สนใจด้วยนะคะ เพื่อจะได้ที่จะซื้อหาไปบริโภคต่อไปค่ะ และคาดว่าจะเดินทางกลับมาถึงเนี่ยในวันจันทร์หน้า ส่วนวันเวลาการเปิดจำหน่ายเนี่ยจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมีเสียงให้สัมภาษณ์นะคะของผู้บังคับการกองบิน 56 ค่ะ
ค่ะ
เราได้ทราบปัญหาของเกษตรกรชาวนาครับที่มีปัญหาเรื่องการจำหน่ายข้าวสารทำให้ผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างท่านก็มีนโยบายให้กับหน่วยทหารในพื้นที่ของกองทัพอากาศทั้งหมดนะครับที่ประจำที่เป็นกองบินอยู่ที่ต่างๆนะครับได้ช่วยเหลือชาวนาในลักษณะต่างๆไม่ว่าจะไปช่วยชาวนาเก็บเกี่ยวหรือ จัดสถานที่สำหรับการขายข้าวหรือไปซื้อข้าวโดยตรงจากชาวนาผมก็เลย จัดรถนี่ครับของกองบิน 56 พร้อมพลขับนะครับซึ่งจะวิ่งขึ้นไปส่ง พัสดุที่ต้องส่งกลับ คลังใหญ่ที่ดอนเมืองนะครับหลังจากนั้นก็จะ เลยไปซื้อข้าวโดยชาวบ้านที่นู่นก็พอ น้องคนนี้แจ้งข่าวไปทางพ่อแม่ทางนู้นเขาก็ดีใจ เขาก็เตรียมข้าวสีข้าวรอเลยตอนนี้สีข้าวรอให้พวกเราไปรับข้าวมานะครับก็เชิญชวนพี่น้องชาวสงขลาหาดใหญ่นะครับที่สนใจข้าวหอมมะลิจากชาวนาโดยตรงโดยกองบิน 56 จะไปรับซื้อแล้วก็ขนใส่รถแล้วก็มาตั้งขายตรงนี้เลยนะครับที่ด้านหน้ากองบิน 56 นะครับก็ขอเชิญชวนครับ
เดี๋ยววันเวลาในการเปิดจำหน่ายข้าวหอมมะลิที่มาจากจังหวัดสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวจะมีการแจ้งให้ประชาชนแล้วก็ผู้ที่สนใจได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ